สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็
กำลังเดินทางไปมุกดาหาร
กำลังเดินทางไปมุกดาหารนะคะ แม่แหลมน้องแหลกแล้วก็ป้าถอนนี่ได้รับเกียรตินั่งข้างหลังค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่น้องแหลกอันนี้ป้าถอนก็กำลังคงทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
คือพวกเรานี่มาช้ากว่าเขาค่ะ ก็เลยได้นั่งหลัง แต่ว่าได้บรรยากาศมากเลยค่ะ ชิวๆ ตอนนี้ก็เลยบ้านมะนาวมาแล้วล่ะค่ะ นะคะอาจจะเสียงไม่ชัดนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงรถ
ลม
แล้วก็ลมพัดด้วย น่าเสียดายค่ะ ที่เป็นกล้องแบบนี้มันกลับไม่ได้อะค่ะ บันทึกวิดีโอที่กลับกล้องไม่ได้ก็เลยได้เห็นแค่หน้าแม่แหลมนี่แหละค่ะ
วิดีโอเลย
บันทึกวิดีโอไม่ใช่ไลฟ์สด
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยบ้านมะนาวมาแล้วล่ะค่ะ อย่าสั่นๆนะคะ นะคะ เขานุชเข้าไปตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ พวกเราก็ตามไป น่าจะถึงนู่นก็ประมาณ2 โมง แต่ช่างวาขับช้า เกือบ3 โมงนั่นแหละค่ะกว่าจะถึง
เหยียบเลยลูกพี่
อยากให้เห็นบรรยากาศสองข้างทาง
พวกเสียงแค่เสียงชัตเตอร์คือดัง
นี่คือแหล่งนะคะ เขาสวยมากค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
<laughs>
จะ
สวยสวยยังไงก็ได้นั่งหลัง
ค่ะ
<laughs> ลมพัดค่ะ อากาศเย็น เมื่อคืนก็ลมมากเลย
ลมแรงนะเมื่อคืนลมแรง
ลมแรงมาก ก็คงจะประมาณ เกือบ3 โมงเช้าแล้วค่ะกว่าจะถึงที่โน่น
โอ้
แม่แหลมก็จะแสบๆตานิดนึงค่ะ ปกติจะใส่แว่น แล้วล่ะค่ะ ลมพัดตาแล้วมันคันนะคะ ขออนุญาตใส่แว่น
เออมาถ่ายแล้วด้วย มันลงเลยไม่ใช่ละ
มีพวกเรา3 คนก็นั่งข้างหลังมีแม่แหลม น้องแหลกป้าถอน
เขาให้คนสวยนั่งหลังค่ะ
<laughs> เขาบอกว่าใครมีแว่นนั่งหลัง ปรากฏว่าเรามีแว่น <laughs> เราเลยได้นั่งหลัง ไม่เป็นไรค่ะ ได้ดูบรรยากาศ ชิวๆ ส้มโอเขาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ไปกับแม่ชมพู่แล้วก็เช็ดมาอยู่เน็ต แต่แถวนี้ไม่มีเน็ตเลย ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยค่ะนี่
สัญญาณเข้ามุกนี่จะไม่มีอินเทอร์เน็ตจะไม่มีคลื่น
ก็คงจะใกล้ดงหลวงนั่นแหละค่ะกว่าจะมีเน็ต แล้วก็ทำวิดีโอดีกว่า ก็เมื่อกำลังใจเมื่อคืนนะคะ ที่ฝากมานี่เต็มรถช่างวาเลยค่ะแม่แหลมเอามาด้วยทุกกำลังใจเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้แม่ชมพู่ แล้วก็พวกเรา พอดีเมื่อคืนได้ดู อะไรอะไลฟ์สด แล้วก็มีเนี่ยเต็มเพจเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพยานนี่ ทำให้เราก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะค่ะ นี่ก็เหล็กนะคะนี่ เล่นโทรศัพท์นี่ก็อย่าหวังไม่มีเน็ตค่ะ
มีแล้วนี่
<laughs> มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
อย่าตกใจนะคะนี่ถ้าเปิดมาแล้วเห็นแม่แหลมสภาพแบบนี้
แม่แหลมเหมือนแม่มดเลยอ่ะ
เหล็กบอกว่าแม่แหลมเหมือนแม่มดเลย คือต้องใส่แว่นนะคะ เพราะว่าตาของแม่แหลมนี่เวลาลมพัดนะมันจะคันนะคะ เราจะแพ้ลม ขอบคุณอีกครั้งเลยนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้แม่ชมพู่แล้วก็พวกเรา เหตุการณ์ต่างๆในวันนี้ก็คงจะเป็นตอนเย็นนะคะ ถึงจะมี อาจจะมีไลฟ์สดนะคะ ถ้ากลับไม่ค่ำ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กลับเวลาไหน คือตอนนั้นตอน คัดค้านนี่ พวกเรากลับมาถึงบ้านนี่เกือบ 2 ทุ่มเลยนะคะ วันนั้น วันนี้ น่าจะเร็วกว่าวันนั้นอยู่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ศาลท่านจะนัดช่วงเช้า วันนั้นคือช่วงบ่าย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ ถ้ากลับไม่ค่ำ ก็คงจะให้ส้มโอ ไลฟ์สด นะคะ ให้ดูบรรยากาศ นี่ค่ะ <coughs> กำลังจะถึงบ้านผังแดงนะคะ บรรยากาศสองข้างทางจะเป็นแบบนี้ หากล้องน้อยก็ไม่ได้เอามา
ละมือ
<laughs> แบบนี้ละค่ะ นั่งสบายๆ
โอ้
หันกลับมา
เหยียบตัวหน้า
สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา วันนี้ป้าถอนมาด้วยนะคะ สำหรับใครที่บอกว่าอย่าทิ้งป้าถอนนะพวกเราไม่ทิ้งกันนะคะ คลิปนี้ก็แม่แหลมก็คงจะเอาไว้เท่านี้ละค่ะแหลกบอกว่ามีเน็ตแล้ว เดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็จะอัปโหลดคลิปเลยนะคะ ขอบคุณ ทุกๆคนอีกครั้งนะคะสำหรับกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่ชมพู่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เสียงอาจจะไม่ชัดค่ะ เพราะทั้งลมทั้งเสียงรถด้วย